สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 23 มีนาคมปี 2567 ครับ อัปเดตกัน 2 เรื่องสำคัญในวันนี้นะครับ เรื่องแรกครับผมพูดถึงในเรื่องของความคืบหน้าการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ปลัดคลังเผยประชุมบอร์ดก่อนสงกรานต์ครับ นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าปลายเดือนมีนาแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ เมษานั่นก็คือเดือนสงกรานต์นั่นเองนะครับ ก็ไม่กี่วันนะ เดี๋ยวมาติดตามกันในเรื่องนี้นะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับผมก็ทางด้านของการไฟฟ้าแจกส่วนลดนะครับ ค่าล้างแอร์ราคาพิเศษ 10,000 สิทธิ์เท่านั้นทำอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันครับ เริ่ม 15 มีนาถึง 15 เมษายนเท่านั้นนะครับนี่คือเรื่องที่ 2 มาแจ้งกันให้กับทุกท่านเผื่อสนใจนะครับ เริ่มจากเรื่องแรกครับปลัดคลังเผยบอร์ดเงินดิจิตอลประชุมก่อนสงกรานต์ชี้ชะตาแจกเงิน 10,000 บาท หลังส่งหนังสือถามความคิดเห็นกว่า 100 หน่วยงานครับนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าความคืบหน้าโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาท จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ตชุดใหญ่ที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในเดือนเมษายนปี 67 นี้ก่อนช่วงสงกรานต์ โดยเชื่อว่าจะเห็นความชัดเจนในการเดินหน้าโครงการมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยก่อนหน้านี้ที่ประชุมครับได้แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อรับฟังความคิดเห็นบางส่วนให้ครบถ้วนและก็รอบด้าน โดยคณะทำงานได้ประชุมร่วมกันแล้ว และได้ส่งคำถามไปถามหน่วยงานทุกภาคส่วนกว่า 100 หน่วยงาน ถึงประเด็นภาวะเศรษฐกิจ และความจำเป็นในการดำเนินโครงการซึ่งจะได้คำตอบกลับมาในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะครับ หลังจากส่งคำตอบกลับมาแล้วกระทรวงคลังและสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง จะมาประมวลคำตอบอีกครั้งเพื่อเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ ที่จะมีการประชุมช่วงสงกรานต์นี้ ขอให้ดูความชัดเจนส่วนนั้นครับ ซึ่งเราได้ทำตามคำแนะนำของคณะกรรมการกฤษฎีกาไม่ได้ละเลยครับ ทั้งนี้ขณะนี้อยู่ระหว่างการรอฟังคำตอบส่วนทุกภาคส่วน ถึงการประเมินความจำเป็นและความคุ้มค่าในการเดินหน้านโยบายแจกเงินดิจิตอลความจำเป็นเร่งด่วนในการออกโครงการเป็นต้น โดยที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ จะหารือกันถึงแนวทางดังกล่าว และจะมีการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีวงเล็บครม.ต่อไปครับนี่ก็คือความคืบหน้า ล่าสุดของนะครับนะการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันสำหรับในเรื่องของการที่รอคำตอบจาก 100 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับกลับมาและประมวลผลก็จะรู้นะครับว่าทิศทางเป็นอย่างไรก่อนที่จะเอานะครับเข้าสู่ประชุมครม.ต่อไปนะครับนี่คือเรื่องแรกนำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบถึงนะครับความคืบหน้าจากทางด้านของเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เรื่องที่2ครับแจกส่วนลดล้างแอร์ราคาพิเศษ 10,000 สิทธิ์เท่านั้นนะครับเริ่ม15 มีนานะครับก็คือผ่านมาละนะถึง15 เมษายนเท่านั้นนะครับ MEA นะครับ X กับ Q ช่างรวมพลัง save ค่าไฟคูณ 3 มอบส่วนลดค่าล้างแอร์ราคาพิเศษ 10,000 สิทธิ์สำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้า MEA ที่อยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการเท่านั้นนะครับลงทะเบียนรับโค้ดส่วนลดได้นะครับตั้งแต่ 15 มีนาถึง 15 เมษายน 67 อัตราค่าบริการล้างแอร์แบบติดผนังวงเล็บครับสำหรับพื้นที่สูงไม่เกิน 3 เมตรจำนวน 1 เครื่องเนี่ยนะครับกำหนดไว้ราคาเครื่องละ550 บาท 2 เครื่องนะครับราคาที่ 1,050 บาท 3 เครื่อง 1,560 บาท และ 4 เครื่อง 1,960 บาทครับเงื่อนไขการบริการเนี่ยนะครับก็ลงทะเบียนกรอกข้อมูลกับ MEA เพื่อรับโค้ดส่วนลด กดปุ่มไปยังเว็บไซต์คิวช่าง เพื่อใช้ส่วนลดนะครับบริการด้วยราคาพิเศษ กรอกจำนวนแอร์ที่ต้องการล้าง วันเวลาที่สะดวกที่อยู่ในการรับบริการเบอร์ติดต่อ ชำระเงินผ่านช่องทางรับเงินคิวช่าง จำกัดสูงสุด 4 เครื่องต่อ 1 ออเดอร์รับประกันการล้าง 30 วัน จองล่วงหน้าได้นานสูงสุด 180 วันครับเดี๋ยวมีลิงก์นะครับในเรื่องของการสมัครล้างแอร์ครั้งนี้ไว้ให้แล้วกันนะครับผมก็แจ้งข่าวกันนะครับใครที่อยู่ในพื้นที่ของ MEA ซึ่งก็นะครับอยู่ในโซนของกรุงเทพนนท์และก็สมุทรปราการเป็นหลักนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับวันนี้2เรื่องครับนำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกท่านรับทราบถึงรายละเอียดที่จำเป็นของโครงการสำคัญสำคัญในช่วงนี้นะครับภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ